471ไป
ตาตา
เฮ้ย
โอ้ ตายด้วย
ออกมาแล้วมั้งวะ ออกมาเอ๊ะอยู่นู้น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 เอ๊ะ
นู่นอยู่มุมอยู่มุม
โอ้เท่า
แต่สายตายังมองอยู่
นอก มองอยู่ตลอดเราไม่ได้ไปไหน
มาตาด้า
แป๊บนึงแป๊บ
อ่านเรื่องนะ
นึง
ชิวะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 20 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 7 8 9 10 11 12 13 14 15 8 9
คุณ
1 2 3 4 5
ออนจิลา
5 6 5 7 5 1 7
คุณออนจิลาครับหนึ่งชุด
หมอประมาณ60ชุด คุณนอนจีลา61แล้ว61 161
ออนจิลาตรงตัวเลย
ออนจีลา ลาหรือตัวอะไร ลารอลิงรอเรือ
รอเรือดิ ออนจิลา ผมว่าเกือบหมดแบบนี้ ถ้าไม่ปิดไลฟ์อะ หมดแน่เข้ามาอีกเยอะ
เดี๋ยวนะ
คุณสุกัลยา
อ๋อ พรลงมาพอดี ใครนะ
สุกัลยาครับ
คุณสุกัลยา
สุการนะสุการยา
เอา60เลยครับ
60
560นะครับ
สุกัลยาเหรอ
สุกัลยากันก็ขอไก่รอลิง
กัลยายอยักษ์มา
นะยอหญิงเหมือนกันยอหญิงสระอา สุกัลยาโอเค
พี่บินหล่อมากเลยค่ะ อย่ามาชมผมเลย
หลักฐานมันชัดเจน
ไม่อยากจะเหลา
พ่อมองลูกตลอดใช่ครับมองว่าเขาอยู่ที่ไหนอ๋อพอดี
มาแล้วคุณวรนุช
จะพอลงมาแล้วครับจะพอลงมาแล้วโอเคเขา
คุณวรนุชหนึ่งชุดครับพี่คุณวรนุช
คุณวรนุชเอา61ไป 61 061ไป
น้องนุชน้องนุช โอเค
นะครับ061
ตรงตัวนะวรนุชตรงตัวนะ
รู้เรื่องรู้เรื่อง
โอเค
วอแล้วรู้นะ
สงสารพ่อ
อืม
ตอรอพ่อ
ขออนุญาตเคลียร์
นี่เขาจะ
อ่านไม่ทัน
สี่ใบนี่ก่อนจะได้จบไป
ชานไว้ อ๋อซามูไร <laughs> ซามูไรพ่อลูกอ่อน
เขียนคุณตาก่อน
เดี๋ยวสักแป๊บหนึ่งครับสักแป๊บหนึ่งให้น้องชบาเขาหมด
คุณตาคุณตา คุณตาสองใบนี้แป๊ะเขียนคุณตาเฉยคุณตา
เมนเขานิดนึงแล้วก็นั่นแหละก็คงได้เข้าสบาย
เจ้านายคุณ
มีคนมาขอแล้วเหรอ
ชื่อคุณนาย
มีคนมาขอจะมาแล้วเหรอ
ไม่เรา เขาบอกว่าทั้งหมดประจำเดือนประมาณ 7 ถึง 9 วัน ก็เดี๋ยวเอา พันเดียวกับเขาแต่ตัวขาว
เอาตัวขาว
เอาตัวขาว
ไม่ผสมใช่ไหมมันผสมเทียมเลย
ผสมเลย
ผสมเลยเหรอ
ไม่ต้องช่วย
โอ้โหลูกสาวผมทำรีแพร์มา
เขาบอกพี่เมย์ไม่ต้องช่วยคุณตานี่สี่ใบครับสี่ใบ
เอาแล้วเนี่ยสี่ชุดใช่ไหม
สี่ชุดเขาโอนสี่ชุดก็สี่ชุดสี่ชุดสี่ชุด
เออบอกสี่ใบแล้ว
สี่ชุดอันนั้น580อ่ะ
อะไรครับพี่ใช่ครับเขาโอนมาเนี่ย
อ๋อ
2260
ตา
แล้วทีนี้จะทำไงเอาอยู่ด้วยกันกี่วัน
วันเดียวมาเดี๋ยวมันก็รู้เรื่อง
วันเดียวก็ทับแล้ว
เหรอวันเดียวก็ทับแล้วเหรอ
วันเดียวก็ทับแล้ว
รู้เรื่องเลย
อ๋อไอ้สองสองมันอยู่เป็นปียังไม่ได้
มันคนละพัน
ซอยแล้วไม่ถึง
ดูยาที่ฟูดแลนด์ไปแล้วเดี๋ยวฟูดแลนด์ผสมน้ำให้กิน
ถ้าไม่ได้ไงก็ต้องไอ้เจ๊แป๊ะเบิกทางให้
เนี่ยเราตลอดเลย
จะมาหาพี่
จะออกจะออก
เห็นเยพรแล้วอ้อนเยพรแล้ว
ใครเป็นนายเนี่ย
เขาจะอ
อ้อนที่ไหนเจ๊พรอ้อนเจ๊เป็นนาย
อกมาหาพ่อ
เจ๊พรอ้อนเป็นนาย
ทีนี้ไปล้มเล้าเยพรแล้ว
อ่ะหมดแล้วใช่ไหม
ยังครับพี่ อันนี้
ปิดแล้ว
ยังครับพี่ต้องปิดไลฟ์ก่อนครับผมถึงจะหมดได้
ผมว่าเดี๋ยวเก็บไว้กับวันนี้เพิ่งวันที่ไหน24เอง25 26 27 28 29 30 31โอ้โหตั้ง7-8 วันเดี๋ยวกลัวว่าเดี๋ยววัน
ให้กลับไปนอนคิดก่อน
คิดเลยเขาโอนไปแล้วเขาโยนไปแล้วบานเลยครับ
อ๋อไอโอนมาได้หมด
โอนมาอาจจะเพราะโอนนี้นะครับตอนนี้ไม่ต้องละ
อ่ะกมลรัตน์กมลรัตน์กมลรัตน์หนึ่งชุดโอ
อ่า
กมลรัต
เคครับ
โอนมาได้หมด
น์เอา14ไป14 214
หนึ่งสี่หนึ่งสี่
หยุดรับแล้วนะครับหยุดรับก่อนนะครับหยุดรับก่อนเดี๋ยวผมเคลียร์ตรงนี้ก่อนครับ
หยุดก่อนนะเพราะว่าเดี๋ยว วันหลังมาไลฟ์สดแล้วมันไม่มีรตล
กมลเนาะ
จำหน่ายแล้ว
กมลแล้วอ่ะ
กมลกมลกอไก่มอม้า
รู้แล้วรัดอ่ะ
รัด
รัด
รอรอเรือมันอากาศต่อเต่านอนหนูกรัน
รอเรือไม่ให้แค่ตอเต่านอนหนูก็รัน
บอกหยุดก่อนโอนมาแป๊บเลย
เหรอ
ครับ
เอาเราเอาเท่าที่
ถ่ายรูปยังถ่ายรูปยัง
โอเคนะเพื่อนๆนะ
เนี่ยเพี้ยนเลยเราอะ
ต้องปิด
หลายแล้วเรา
ไลฟ์
เดี๋ยวจะจัดการนะครับตามลำดับนะครับแค่นี้ก่อนเดี๋ยวไม่อีกประมาณสัก
เคลียร์ก่อน
2-3 วันนี้เดี๋ยวเราก็มาไลฟ์กันแล้วก็สนุกสนานกันนะครับมีโชคกันทุกคน นะครับมีโชคทุกคนวันนี้ขอให้มีทั้งท่านใดท่านหนึ่งไม่ต้องผมก็ได้
สาธิตา
ถูกรางวัลเป็นรางวัลนะครับที่1 2 3 1 2 3 4 มาเลย
โอเครู้เรื่องรู้เรื่องสาธิตาตรง
สาธิตาครับสาธิ
นะ
ตัว
ตาครับพี่
คุณสาธิตานะครับคุณสาธิตาเอา11ไป
หนึ่งหนึ่ง
11 11
นั่น ไหนอ่ะพี่
1 1 1 1 1 1 1 1
โบราณ ตาสามเลยนั่นน่ะ
สาธิตา
โอเคครับปิดไลฟ์นะครับงั้น
คุณสาธิตา โอเคนะครับขอบคุณมากๆนะครับขอให้ถูกทุกท่านเลยนะครับเพราะไงผมก็อยากจะให้ทุกคนได้รวยกับแผงนี้นะฮะ โอเคขอบคุณมากนะครับขอบคุณทุกลมหายใจนะครับที่เข้ามา
ขอให้รวยขอให้รวย
เป็นกำลังใจให้นะครับแล้ว
ที่มาช่วย
เฮ้ยยัง
ก็
งานบุญวันนี้
มาแล้วก็ต้องอย่างเงี้ยก็ต้องมีการเขาเรียกว่าแล้วแต่นะแล้วแต่ดวงใครดวงมันนะครับ ก็ขอให้ถูกทุกคนครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับไลฟ์